สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างนี้อยู่ไหมคะปลูกต้นไม้ไปแล้วค่ะแม่ก้อยค่ะตอนแรกก็ออกดอกสวยดีค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ ไม่ติดดอกไม่ออกผลเลยค่ะ วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะ ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนนะคะ กลับมาติดดอกออกผลสวยอีกครั้ง เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ นี้ง่ายที่สุดค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะ พืชเขียวโตเร็วทันใจ เร่งรากพืชโตเร็วกันแบบง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ เป็นไข่นะคะ เป็นไข่เป็ดนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนื่องจากไข่เป็ดนะคะ ไข่แดงเยอะและใหญ่มากโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะ เราใช้ไข่กันเลยนะคะ เป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเขามีกรดตัวหนึ่งนะคะ
เป็นจ๋า
เราเรียกว่ากรดกลูตามิกนะคะ เป็นนมจืดหนึ่งกล่องนะคะเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะ
คะ อันนี้
ก็คือนะคะ เต้าเจี้ยวนะเต้าเจี้ยวนะคะ
คะ
อุดมไปด้วยโปรตีนที่พืชผักต้องการนะคะ และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืชนะคะ ถึง สิบเจ็ด ชนิด เร่งให้พืชเขียวโตเร็วทันใจกันแบบง่ายๆนะคะ เราใช้นะคะ เต้าเจี้ยวกันเลยนะคะ ในเต้าเจี้ยวนะคะ ยังประกอบไปด้วยเกลือแร่ธาตุเหล็กโพแทสเซียมนะคะ
เยี่ยม
ยังมีวิตามิน บี สูงนะคะ เร่งรากเร่งเขียวโตเร็วทันใจ เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีได้วิตามิน
ดี
บี สูงในการบำรุงพืชผักนะคะ ต่อไปนี้นะคะคุณจ๋าใช้เต้าเจี้ยวได้เลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะไข่เป็ดค่ะเพื่อนๆขาหนึ่งฟองเลยนะคะ ผลดกเต็มต้นกันง่ายๆนะคะ ด้วยไข่เป็ดเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงเยอะค่ะ น้ำสะอาดนะคะหนึ่งหรือสองลิตรนะคะ ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไข่เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ไข่แดงเยอะจริงๆค่ะ พริกดกเต็มต้นกันแบบง่ายๆนะคะ ต้นไม้ต้นไหนนะคะ ไม่ดกนะคะ ไข่เป็ดเลยค่ะเพื่อนจ๋า โปรตีนเขาเยอะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ขยำเปลือกไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ทำพะโล้อร่อยๆก็ไข่เป็ดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นไม้ก็เหมือนคนนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้องการของดีๆในการบำรุงเขาค่ะ ตีไข่เลยค่ะเพื่อนๆ เร่งดอกเร่งผลขั้วเหนียวนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ ดอกไม้สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆจ๋า ผลดกเต็มต้นค่ะ พริกดกเต็มสวนกันแบบง่ายๆ ใส่สิ่งนี้นะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เร่งดอกเร่งผลเต็มต้นสุดง่ายค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่นมจืดลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเขียวใบมันวาหวานกรอบรสชาติดีค่ะ เพื่อนท่านไหนปลูกผักสลัดไปแล้ว ผักสลัดขมๆนะคะ ใช้สิ่งนี้เลยนะคะ เราใส่นมจืดลงไปนะคะห้าช้อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะเราใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะเต้าเจี้ยวนี่เกิดจากการหมักถั่วเหลืองนะคะ เพื่อนจ๋าถั่วเหลืองนี่หมักเป็นปุ๋ยนะคะ เราจะเทียบเป็นปุ๋ยยูเรียแบบง่ายๆเลยค่ะเร่งเขียวพืชโตเร็วทันใจค่ะบำรุงทุกส่วนเลยค่ะบำรุงกันตั้งแต่นะคะ ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบเลยค่ะเพื่อนๆได้เต้าเจี้ยวแล้วปุ๋ยยูเรียแบบง่ายๆค่ะเพื่อนจ๋าช้อนนี้เลยเต้าเจี้ยวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยจ้าเร่งดอกเร่งผลง่ายที่สุดจ้าพริกผักนะคะดกเต็มต้นเต็มสวนกันแบบง่ายๆนะจ๊ะครั้งนี้นะคะเราผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ก็ใส่ถังสีขาวครึ่งนึงนะคะอีกครึ่งนึงที่เหลือค่ะ ใส่ถังสีเขียวอย่างนี้เลยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะสิบลิตรอย่างนี้นะคะเมื่อเราเทใส่ไปแล้วเนาะ นี่ต้นไม้หนูไม่เยอะค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆก็เอาขวดมาเลยค่ะตวงปุ๋ยใส่ขวดไว้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ขวดไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ปิดฝาเลยเพื่อนก็ วางตากแดดไว้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆตากไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆเลยนะคะแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแก้วค่ะใช้แก้วเลยค่ะตักเลยเพื่อนๆจ๋าเร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีนะคะสะระแหน่ใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เลยจ้ะราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เร่งการแตกใบแตกยอดได้ดีมะกรูดค่ะเพื่อนๆ ราดรสเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้บอนสีแม่ก้อยแม่ก้อยผ่าหัวค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่กอดีดีราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆไม้แม่ก้อยงามมากค่ะเพื่อนจ๋า นี่ สองกระถางเลยราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะราดรสไปที่รากเลยค่ะ ให้ปุ๋ยกล้วยไม้นะคะเน้นๆที่รากนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูเร่งการแตกหน่อใหม่ได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งรากทะลุกระถางเลยนะ โอ้ชื่นใจ นี่ มาดูกล้วยไม้ได้ด้วยนะผักกินใบค่ะเคี้ยวของแม่ก้อยค่ะ แตกใบใหม่สม่ำเสมอค่ะได้กินตลอดค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ตารู้เลยนี่ใบเขียวแข็งแรง ปลูกในเข่งก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเข่งยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่สวยอ่ะว้าวปลูกกุหลาบแล้วนะคะต้องเห็นดอกนะคะสูตรนี้ค่ะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะลาดรถเลย โอ้พริกแดงมากค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วรสสูตรนี้เลยค่ะค่ะช่วงนี้ยังอากาศร้อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆมีอินทรีย์วัตถุนะคะมีเศษใบไม้นะคะหรือมีมะพร้าวสับนะคะปกคลุมที่หน้าดินอย่างนี้ด้วยนะคะรักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินนะคะทำให้จุลินทรีย์ของเรานะคะยังทำงานได้ดีนะคะเพื่อนๆว้าวกุหลาบแม่ก้อยค่ะแตกดอกใหม่นะคะนี่แทงยอดใหม่ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แค่นี้เลยงามทั้งสวนค่ะเพื่อนๆ เอาใจเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะสูตรนี้นะคะใช้ได้เลยนะเพื่อนๆจ๋า บอนสีใบใหญ่สีสวยนะคะเพื่อนๆตามรถเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวต้นนี้ค่ะยังไม่ติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆจ๋ามีอาการเหลืองนิดๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าราดรดสูตรนี้เลยค่ะเร่งเขียวนะคะเพิ่มไนโตรเจนนะคะให้กับต้นมะนาวพืชผักของเราแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรดเลย นี่เพื่อนๆจ๋าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะทับทิมนะคะที่ติดดอกตอนนี้ติดผลแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าช่วงที่เขานะคะเริ่มติดดอกออกผลแล้วนะคะอย่าขาดค่ะเพื่อนๆจ๋าปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆเนี่ย ฉีดพ่นเลย ว้าวพริกค่ะเพื่อนๆจ๋าติดทั้งดอกนะคะติดทั้งผลนะคะพริกไม่เน่าพริกสวยนะคะได้กินนะคะเพื่อนๆจ๋าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะรดทางดินนะคะที่โคนนะคะให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ ดกเต็มต้นสะใจนะคะแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ดกจริง ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ดอกเยอะดอกเต็มเต็มต้นค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โป๊ยเซียน <laughs> ดอกเป็นพวงย้อยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นเล็กๆนะคะเพิ่งปลูกค่ะสูตรนี้นะคะใช้ได้ตั้งแต่นะคะต้นกล้าพืชผักของเพื่อนนะคะตั้งแต่เล็กๆนะคะจนโตเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ดอกฝรั่งค่ะติดเยอะกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห เต็มต้นกันอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ย โอ้ เร่งการแตกใบแตกยอดนะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นโชยๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นมีมดเห็นมีมดฉีดพ่นเลยค่ะทุกคน โอ้ดกจริงๆค่ะทุกคนฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ดอกสวรสบ้านแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้ เยอะมากค่ะทุกคน โอ้โห ติดทั้งดอกนะคะแล้วก็ออกผล ดกๆเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห ดู วิตามินซีนะเราปลูกได้เองค่ะเพื่อนๆเยอะมากนะเพื่อนๆขาเนี่ยโอ้ซุกซุกอยู่ใต้ใบเพียบเลย ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆผลดกผลสวยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมมันก็บอกดกมาก นี่เห็นไหมเพื่อนๆโอ้โหดกจริง น่ะ น่ะโอ้โห โอ้ นี่สับปะรดบ้านแม่ก้อยดกมากทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะต้นไม้ของใครไม่สวยนะคะไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อยทำสูตรนี้ไว้ใช้กันดูนะจ๊ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ